ดีมาบอก แค่สมัครบัตรออมสิน หรือถอน โอน จ่าย ที่ตู้ ATM ออมสิน ก็ได้ลุ้นรถโตโยต้า All New Yaris 18 คัน ทองหนัก 1 บาท 180 เส้น จัดเต็มกว่า 13 ล้านบาท แค่สมัครหรือกดก็มีสิทธิ์ลุ้นทันที ไม่ต้องส่งสลิป จับแจกทุกเดือนถึง 31 ธันวาคมนี้ อย่าลืมใช้บัตรออมสินที่ตู้ออมสินเท่านั้นนะครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
เพราะคำถามนี้เครื่องบินจึงถือกำเนิดขึ้น
ทำไมเราถึงถ่ายทอดเหตุการณ์ต่าง ๆ ให้คนที่อยู่ไกลเห็นไม่ได้
เพราะความสงสัยทำให้เกิดโทรทัศน์
ทำไมโทรศัพท์มือถือใช้โทรได้อย่างเดียว
เพราะคำว่าทำไมเราจึงได้ใช้สมาร์ทโฟน กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่า พลังของคำถามจะสร้างอนาคตใหม่ และขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า ปตท พลังที่ยั่งยืน
เราเพิ่งซื้อบ้านน่ะ
รวยอะ
ว่าจะตกแต่งด้วย
โห เศรษฐีอะ
เปล่าเรามีแหล่งอยากรู้อะดิใครก็มีบ้านได้ เพราะโครงการสินเชื่อธอสมีบ้านมีสุข จากธนาคารอาคารสงเคราะห์ดอกเบี้ย 2 ปีแรก 3.5%ต่อปี จะซื้อบ้านใหม่ บ้านมือสอง สร้างบ้านต่อเติมซ่อมแซมได้หมด
ด่วนยื่นกู้ก่อน 25 ธันวาคม ศุกร์นี้เท่านั้น
เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด คิดถึงบ้านคิดถึง
ธนาคารอาคารสงเคราะห์โทร 02 645 9000